แปด อาหารกินแล้วเฮง สุขภาพดีในเทศกาลตรุษจีน หนึ่ง ไก่ต้มแสดงถึงความเจริญก้าวหน้า มีโปรตีนสูงและวิตามินหลากชนิด ช่วยบำรุงเลือด สอง ปลาหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคไขมันในเลือดสูง สาม แอปเปิลสีแดงหรือสีชมพู สื่อถึงความสงบ ช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็ง โรคหัวใจ บำรุงสมอง สี่ องุ่นสีแดงหรือสีม่วง สื่อถึงความโชคดี ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งค่ะ ห้า ส้ม สื่อถึงความโชคดี ร่ำรวย ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทาน บำรุงสายตา ต้านเซลล์มะเร็งนะคะ หก กล้วยหอม หมายถึงการมีลูกหลานไว้สืบสกุล ช่วยลดความเครียด บำรุงสายตา บำรุงหัวใจค่ะ เจ็ด สาลี่ทอง สื่อถึงการมีโชคลาภ ช่วยแก้ร้อนใน ลดคอเลสเตอรอล เสริมภูมิคุ้มกัน และข้อสุดท้ายนะคะ ส้มโอ สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกาย ลดเสี่ยงโรคมะเร็งค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม TNN Health ทุกช่องทางออนไลน์ เข้าถึงทุกสาระสุขภาพ เสริมภูมิคุ้มกัน รู้ทันโรค